ทำบุญร่วมกันนะคะ วันนี้ หลังจากที่ไลฟ์สดแล้วนะคะนี้มาถ่ายคลิปต่อนะคะ ค่ะเน้นประเทน้ำยาก่อนนะคะ เพราะว่านี้ก็เอาไว้นะคะ ส่วนขันก็ให้ลุงใหญ่เนาะก็เลยได้คู่มาแทน เสร็จแล้วก็จะไปล้างจานนะคะ ล้างจานช่วยกันแล้วก็กลับบ้านนะคะ เดี๋ยวเก็บของก่อน เก็บตังค์ไว้ก่อนนะคะได้ซื้อแกบ ให้คุณป้ายุพินนะคะ ยาชีฝากมานะคะ เก็บของก่อนนะคะ กลับแล้วล่ะค่ะพี่แอนสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะพี่แอนก็กลับแล้วนะคะกับ ค่ะมาร่วมบุญด้วยกันนะคะ เดี๋ยวนะถามผู้ใหญ่นิดนึงของเราข้างนี้ใช่ไหมที่เราจะต่อ
ข้างหน้าแล้วข้างด้านข้างข้างจะทำให้เสร็จตัวนี้
อืมโอเค
เนี่ย แล้วก็โลกวนตรงนี้ด้วยเนี่ยพี่
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวล้างจานช่วยกันก่อนนะคะ
เพิ่งจะไม่เรียกอะไรที่ห้องน้ำ แถวนี้บอกห้องน้ำนี่ ขยะเลยย้ายมองขยะอยู่ ที่ฟังผู้บ่นะหรือที่
ห้องน้ำน่ะเฮ้ยห้องน้ำ ไปว่าห้าต้นไม้สูงไปที่เอ็นหมูกินเงาได้
นั่นละจะคุยเบิ้งอยู่หั่น
บริน้ำห้องน้ำเป็นไร
เพราะน้ำนี่สิขุดแล้วก็ให้ลงลงพอนี่น้ำนี่ นี่คือก้อนะคือก้อ
โอ้ห้องน้ำน่ะเอ็ดน่ะอยู่เป็นรอบ
ทางนะ ทางนั้น มันนาที่บ่ได้ทางนั้นทางนั้นที่เราเพาะ เสียห้องจุ้ยนะที่เรา
โอ้โห ห้องน้ำมันเป็นโบสวยด้วย
โอ้โหทางฟางมันก็ไปขุด
เออข้างป้านะเออ
ทางนี้
รอทางเข้านะป้า
เออ
ทาง
ทางนะ
นั่นน่ะ ทางเข้ามา อันนี้นะบ้านเราไปเนี่ยมันจะสูงแล้วมันจะสะอาดสะอาดนะมันจะ ว้าวว้าว ตาย บอกไหมเธอจะ ไม่เราเอา
เท้าเมื่อเบิดบอก
ผู้บานี่ผมมีบอก
บงหลังป้าผมที่ผมหนึ่งว่า
ความไว
ได้คือบ่โดนแย่นะ แต่อันนี้เอาเสื้อนะมาใส่แล้วจะซื้อแล้วจะไปซื้อซื้อกับบัวซื้อซื้อ
แล้วลืมอ๋อ
แปลงได้อยู่หรอบ้าบอกนั้นบอก
เรา
คือไปเซอร์เป็นอย่าง แจนั้นมันกล้าลูกมันก็น้อยมันบอก
ต้องได้มุม
ต้องค่อยกล้าลูกก็น้อยลงค่อยนะ
ต้องการที่จะมุม
ผมจะแรกมาเอานี่ เออเอา
ได้
เออเราไปมาถูกมือนะ มือไปเจ้ากระจมไอ้เนี่ยไม่เอาลง ย่าแล้ว เพราะผู้โม
ที่มัน
ถามในพี่ครับ ไปไม่รู้มาโทษครับไม่ได้ทำในพี่
ลูกแปดของค่อยเกิดของค่อยจะไม่จ่ายเลยลูกแปด
เขาเพิ่งเขา ที่อยู่เขาลงมาโทษ
เดี๋ยวว่า
บ้านเรากูเขาเต้น
ไปแล้ว
เมื่อวานนี่พยาบาลนั่นเมียพยาบาลนั่น บ้านนายกโทรมาบอกโทรมาบอกแล้วที่นายจะโทรพา พรจ้าเลี้ยงพรไทยบอกแล้วให้แล้ว
อารมณ์
แน่นอน
ค่อยค่อยค่อยแดงนะพอมัน แค่ของคนเลยบริเกีย
พยาบาลอัน
นี่ แล้ว
ค่ะ
เจ้าไทยอันโทไปนั่นนะหัวหน้าว่า
โอ้ยจะประกาศเจ้าของ ประกาศเจ้าของ
แต่ย่ากันทั้งไทยมาเนาะ
มันมาโทษแล้ว
เฮ็ดไม่หรอก เฮ็ดไม่เมื่อวานไม่เบิดหรอก
ฮะหน้าเข้ากูก็มีแต่ย่า
เออเราไปโลกหน้าเข้าแต่ย่าหัวหน้าเราโทรมาหาพยาบาลมันแต่ย่า เนาะ
อันไปเป็นแม่ข้าวอยู่หัวหน้า
ไม่บ้านก็บ้านแล้วทำของเขา
เจ้าบ้านไหนไหนเอาบางยาบอก
มันก็มีแต่ยามบ่มีเขาจักหน่อยเนาะ
นี่ก็ยาเนาะ เขา
โอ้ย เข้าหน้าเจ้าน่ะ
เอา
มันมาเปิดแล้วมันมีหน้ามีหน้าดัง
หน้าเลยเข้าเข้าบ้านของงาน
ว่ามีแต่หญ้าแม่ลงมา
มันเป็นยายาแล้วค่ะ วันนี้ก็มาดำมันมาไทยใหม่แล้วขึ้นมาดำใหม่เอ็น่าเข้าบ้านมันเกิดยาหลายตัวนั้นสิตัวนั้นก็มาดำใหม่เลยเด้เนาะ
เออผู้สาวไม่ไม่ไม่ละ
เตะผมให้โดะอยู่นี่ คือบอกเขาได้สั่งเอามาโต้ถึงมันได้ก็คือถูกว่าขาขาขาตอกขาตอก
แล้วแต่เนาะ
ตอนมันโง่ไปมันบอก
ของเรา แกลงมารถ
ยังขาขาตอกขาตอกได้อยู่
ผมไปเลย
มุมไปก็ได้ มุมไปก็ได้
ไม่คือค่อยได้หลาย ทางไปค่อยหลาย จุใส่ ไว้ดำหน้า เอ๊ะเมื่อวานจะเห็นค่อยเห็น มันหมายถึง
ค่อย
มันแก่ของมันนะ อยาก
นอกไม้
นี่ล้างล้างไปมือ
อันนี้กันเรื่องของเรียบร้อย
ไปเมีย แต่งตัวสวยๆไปรำต่อ
ร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้อิ่มบุญด้วยกันนะคะ เอฟ ซี วันนี้ทำบุญที่วัดป่าห้วยบงนะคะ สาธุสาธุบุญนำกันนะคะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ